โอ้โห รอยคีนเอาอีกแล้วรอยคีนครับ แต่ฟังกันเป็นข่าวสนุกสนานนะครับ คือเพื่อนเขาคุยกัน 3 คนนี้คือรอยคีน แกรี่เนวิลและ เจมี่คาร์ราเกอร์ เจมี่คาร์ราเกอร์ทำไมถึงได้ปากอ้าวหวออย่างนี้ อะไรวะ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ ผมจะมาเล่าต่อจากคลิปที่แล้วคลิปที่ รอยคีนกับ แกรี่เนวิลได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จะพบกับความอับอายขายขี้หน้า โอ้โห อับอายขายขี้หน้าเลยนะ เขาใช้คำนี้เลยนะ humiliation humiliation แปลว่าอับอายขายขี้หน้าครับรอยคีน tell Arne Slot what must do to avoid Liverpool humiliation แปลว่ารอยคีนบอกกับอาร์เนอร์สล็อตครับ คุณต้องหลีกเลี่ยงการทำให้ลิเวอร์พูลอับอายขายขี้หน้า โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรือว่ารอยคีน เดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อ รอยคีนได้ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เสริมตัวนักเตะ 2-3 คน มันจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ติด top four แกรี่เนวิลเสริม เผลอๆไม่ติด top six ด้วย เฮ้ย เจมี่คาร์ราเกอร์อยู่ใกล้ๆ ถึงก็ทำปาก คืองงอะครับ คืองงว่า เฮ้ย จริงๆเหรอวะ มึงไม่ได้ดู pre-season ของลิเวอร์พูลเข้าเหรอวะ รอยคีนก็เลยบอกว่า ตอน pre-season กับการแข่งจริงอะมันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันแน่ๆ ขนาดเจมี่คาร์ราเกอร์ยังพูดเลยบอกว่าก็เป็นห่วงนะว่ากลัวลิเวอร์พูลจะเล่นแต่สไตล์สวนกลับ ไม่เล่นเกมบุกเหมือนช่วงเจอร์เกนคล็อปอยู่อ่ะเจมี่คาร์ราเกอร์เขาเป็นห่วงนะ แต่อย่างที่เราดูในนัดที่อุ่นเครื่องของลิเวอร์พูลเนี่ย เราก็เห็นอยู่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมันไปได้ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละมันเป็นอุ่นเครื่องรับ pre-season มันก็อาจจะยังวัดผลอะไรไม่ได้ แต่สไตล์การเล่นเราก็เห็นกันอยู่ว่ามันดี มันดูดี มันดูใช้ได้ และมันดูน่าจะเป็นอะไรที่ลิเวอร์พูลหวังได้ อดีตนักเตะแมนยูเป็นห่วงลิเวอร์พูลครับรอยคีนเป็นห่วงครับรอยทีนเฮ้ยรอยคีนครับเป็นห่วงว่า เดี๋ยวลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าไม่ซื้อตัวเหมือนแมนยู 4-5 คนเนี่ยเดี๋ยวจะตกต่ำนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ humiliate อะไรเนี่ย humiliation humiliation นะ อับอายขายขี้หน้าเขานะไอ้น้อง เฮ้ย เป็นห่วงแมนยูก่อนดีกว่าไหมจ๊ะ แมนยูของพี่ท่านน่ะ นี่ขนาดซื้อตัวมาเยอะแยะมากมายทรงเล่นดีขึ้นทรงเล่นดีขึ้นแต่ พอเปิดฤดูกาลจริงอ่ะทรงเล่นที่ดีขึ้นของคุณน่ะ มันจะ ใช้ได้ดีกับการแข่งขันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวคืนนี้ก็รู้เลยตี 2เจอกับฟูแล่มเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง เขาเรียกว่าอะไรพูดถึงแมตช์นี้กัน preview ก่อนเกมว่าแมนยูและฟูแล่มเนี่ยมันจะเป็นยังไงห่วงคุณพี่ก่อนห่วงทีมคุณพี่ก่อน ฟูแล่มเขาก็ไม่ธรรมดานะเขาได้นักเตะอดีตนักเตะอาร์เซนอลมานะคนนั้นน่ะที่เก่งๆอ่ะแล้วก็ซื้อตัวอีกมากมายแมนยูก็ซื้อตัวอีกมากมายครับแต่ เรนนี่โยโรเจ็บไป3เดือนนู่นหายไปอีก2เดือนจ้ะ ลาสมุทฮอยลุนอีกเดือนครึ่งโอ้โห แอนโทนีก็เจ็บนี่ว่ะแต่ไม่มีความหมายอะไรสำหรับแอนโทนี เซิร์กเซ่อยากจะดูเซิร์กเซ่แล้วก็ มาลาอุยกับเดลิกไหมโอ้โห ก็รอดูได้เลยจ้าว่าจะเป็นยังไงแกรี่เนวิลกับรอยคีนครับโอ้โห เป็นห่วงเราซะเหลือเกินหรือว่า หมั่นไส้ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็จบที่8เหมือนแมนยูหรอกที8เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแมนยูวันนี้ใครจะลงบ้างฟูแรมใครจะลงบ้างและใครจะชนะบ้างอย่างน้อยๆเราก็รู้เขารู้เราเพราะว่าเดือนกันปลายเดือนหรือเดือนกันยาเราจะมีศึกแดงเดือดกันอีกครั้งหนึ่ง นัดแรกมาอย่างไวเลยเราดูเขาก่อนว่าสเต็ปการเล่นเขาเป็นยังไงนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูแผนการเล่นของทั้งสองทีมกันแมนยูและฟูแล่ม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีรอบที่2แหมวันนี้ครับเพื่อนรักเราเตะเราจะไม่ดูได้ยังไงเตะเป็นคู่แรกของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024-2025 ยังไงก็ต้องตามดูใช่ไหมล่ะเพื่อนๆเพื่อนรักเตะทั้งทีเผื่อมีอะไรแบบอุบิเหตุอยู่ดีพลิกล็อกถล่มทลายจะได้ล้อถูกไว้ ไม่ล้อหรอก ความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นถึงแม้ในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ต้องเจอกับเพื่อนบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่มีตัวเจ็บเพิ่มแต่การพลาดคว้าถ้วยในนัดนี้อาจจะส่งผลต่อกำลังใจนักเตะไม่น้อยเพราะว่าสู้ได้ดีเลยนะนำไปก่อนด้วยเกือบชนะแต่ก็มาแพ้ลูกจุดโทษไป7-6แล้วโอนาน่ามันจะทำอะไรอะ เชิญเพื่อนมายิงแล้วกูเห็นทำตั้งแต่อยู่อเมริกาแม่งก็โดนยิงเข้าทุกลูกโธ่เอริกเทนฮากจะจัดการกับปัญหานักเตะบาดเจ็บตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นอย่างไรดีจ๊ะ เรนี่โยโรนักเตะกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นฟูหลังจากเข้ารับผ่าตัดบริเวณ เท้าเรียบร้อยแล้วครับกระดูกฝ่าเท้าแตกโดยจะพักรักษาตัวอย่างน้อย3เดือน ไทเรลมาลาเซียนักเตะยังคงอยู่ในช่วงพักฟื้น พักอีกประมาณ 2 เดือน โอ้ซื้อมาลงได้กี่นัดวะพักอีกแล้ว ไทเรลมาลาเซียเนี่ย ซื้อมาจากเฟนูจำได้ เอ้ย จะไปจำอะไรขนาดนั้นวะกูราสมุสฮอยรุน พักฟื้นอีกประมาณ 4 สัปดาห์อีก 1 เดือนจ้ะวิกเตอร์เลนเดเลิฟมีโอกาส 50-50 ที่จะกลับมาในเกมนัดนี้ แต่แฟนแมนยูคงไม่อยากให้กลับเท่าไหร่เลนเดเลิฟอ่ะในช่วง pre-season ที่ผ่านมาครับฟูแล่มภายใต้การนำทีมของมาโกซินวา ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวครับ ชนะ 3 แพ้ 1 ถึงแม้จะไม่มีเจ้าเปาลินโยที่ย้ายไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ต้องมารอดูกันว่านายใหญ่นี้จะจัดทัพสู้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ Theatre of Dreams ยังไงล่ะจ๊ะ นัดล่าสุดที่เจอกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับฟูแล่มบุกมาชนะได้ถึงบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แต่แมนยูนัดนี้ดูดีมีภาษีกว่า บวกกับคุณภาพที่แสดงให้เห็นแล้วว่าสามารถต่อกรกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลได้ ก็ขึ้นอยู่กับโค้ชของทั้งสองทีมแล้วครับ ว่าจะแก้ปัญหานี้กันอย่างไร ตัวจริงที่แมนยูคาดว่าจะจัดส่งลงสนามครับ ก็จะมีใครละจ๊ะโอนาน่าผู้ผายมือยิงทางนี้สิวะ กองหลังก็มี มัสลาอู โอ้ตัวใหม่เลย แม็กควายและก็มาร์ติเนส ส่วนแบ็คขวาเป็นดาโรครับ กองกลางเป็นอามัด กาเซมิโร่ บูโน่ ไมนู กานาโช กองหน้าเซิร์กเซ่โอ้โห ยังไงก็ต้องจัดว่ะเซิร์กเซ่เพราะว่าฮอยลุนเขาเจ็บ ส่วน 11 ตัวจริงของฟูแล่มครับ มีบานเรโนกองหลังก็มีเตเต้ ดียอฟบาซี่ โรบินสันครับ กองกลางมีอีโวบี้ รูดิส สมิธโรโอ้เพิ่งย้ายมาจากอาร์เซนอลครับ เปเรราตาโอเร่ กองหน้าเป็นมูนิส ผมบอกได้เลยครับ นัดนี้ครับแมนยูครับประสบปัญหากองหน้าตัวหลักบาดเจ็บแต่เขาก็มีเซอร์เซ่ที่เราก็ยังไม่ค่อยเห็นฟอร์มกันเท่าไหร่ ส่วนตัวผมยังไม่เห็นนะ ได้เปิดไปใน YouTube ไปดูที่เขาเล่นในอิตาลีมา อิตาลีป่าวะ ก็เล่นพอใช้ได้อยู่เร็วแรงทะลุนรก หมายถึงว่าเขาแข็งแกร่งเข้าไปกับบอลได้ดี แล้วก็ ส่วนของฟูแล่มมีเอบินสมิธโรสมิธโรอ่ะพูดง่ายๆเลยสมิธโรนี่อยู่กับอาร์เซนอลนี่ตอน ช่วงตอนที่โอเดกาดจะไม่มาแจ้งเกิดเลยนะ เล่นดีมาก แต่พอโอเดกาดมาก็หมดโอกาสได้ลงเล่นก็เลยต้องย้ายมาฟูแล่มแบบยืมตัวหรือซื้อขาด ผมก็ยังไม่ทราบได้แน่นอน แต่นัดนี้ครับรูปแบบเกมก็คงจะเป็นแบบว่าผัดกันรุกผัดกันรับ แต่แมนยูมีนักเตะที่ดูดีมีคุณภาพมากกว่า แต่ผมบอกได้เลยว่าฟูแล่มอ่ะเจอทีมใหญ่อ่ะเขาไม่แพ้เละแน่นอน แล้วเผลอๆดึงเสมอได้ด้วย นัดนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์แมวนา โอลด์แทฟฟอร์ด จะเสมอกับฟูแล่มไปครับ 1 ประตูต่อ 1หรือ 2 ประตูต่อ 2ผมมองได้อย่างนั้นเลย ผมเชื่อว่าแมนยูชนะฟูแล่มไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้าแมนยูเสมอแต่ถ้าจะมีทีมชนะแมนยูก็ชนะได้ 2-1